สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมน้องหมาของเราค่ะเพื่อนๆน้องหมาของเราก็หิวข้าวแล้วค่ะ ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าค่ะวันนี้ <laughs> น้องหมาก็บอกแม่ น้องหิวข้าวแล้วเมื่อไรจะเอาข้าวให้น้องกิน น้องสำเร็จบอกแม่ สำเร็จหิวข้าวแล้วเมื่อไรจะเอาข้าวให้สำเร็จกินทักทีแม่ น้องนำโชคก็รอกินข้าวอยู่ วันนี้แม่เลยบอกว่า เดี๋ยววันนี้แม่มีมะละกอลูกเดี๋ยวแม่จะเอามะละกอให้ลูกๆกินก่อน เราก็ทานอาหารว่างกับเพื่อนๆให้เพื่อนๆชมค่ะ นี่คือเมนูอาหารว่างยามเช้าของเราค่ะเพื่อนๆเราก็จะเอามะละกอ ให้น้องหมากิน น้องหมาบอกว่ามะละกอพยักหูพยักหัวเลยค่ะ น้องสำเร็จชอบกินมะละกอมากเลยค่ะเพื่อนๆใครจะกินมะละกอใครจะกินมะละกอ <laughs> น้องสำเร็จ น้องสำเร็จชอบกินมะละกอมากเลย <laughs> สำเร็จชอบกินมะละกอเราบอกมะละกอเอียงหูตะแคงหูฟังเลยค่ะเพื่อนๆน้องสำเร็จชอบมะละกอมากเลย เดี๋ยวแม่เอาให้กินมะละกอเดี๋ยวก่อน คนยังไม่ทันได้กินเลยให้น้องหมากินก่อนแล้วค่ะเพื่อนๆเอาน้องสำเร็จชอบมากเลยมะละกอเอากินก่อน กินมะละกอก่อนลูกเอาลูกน้องอานน้องอานกินมะละกอน้องตาน้อย น้องตาน้อยอ้าวสำเร็จชอบแย่งกินมะละกอเลยชอบมากเลยสำเร็จน้องตาน้อยก็ชอบกินมะละกอค่ะเพื่อนๆน้องนำโชคกับน้องนำโชคน้องนำโชคก็ชอบกินมะละกอเหมือนกันค่ะ น้องหมาของเราชอบกินมะละกอหมดแล้วค่ะเพื่อนๆมะละกอก็มีประโยชน์ค่ะ เราทานก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพเราค่ะ น้องหมาทานก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ น้องนำโชค น้องสำเร็จนี่ชอบมากเลยค่ะมะละกอชอบมากเลยมะละกอมีประโยชน์ค่ะ ทานแล้วมีประโยชน์เยอะค่ะ ใครยังไม่ชอบทานมะละกอก็ลองทานดูค่ะเพื่อนๆทานแล้วก็อร่อยแล้วก็มีประโยชน์เยอะเลยค่ะเพื่อนๆเอาให้น้องตาน้อยมั่ง ให้น้องตาน้อยมั่งน้องอานอ่ะ น้องอานอ่ะ น้องอานก็ชอบทานมะละกอเหมือนกัน แล้วแม่จะได้กินไหมเนี่ยเฮ้ยแม่จะได้กินไหมหืมแม่จะได้กินไหมเนี่ยมะละกอนะให้พวกมึงกินหมดนะหืมฮะ <laughs> เอาน้องนำโชคเลียปากแล้ว น้องนำโชคหมดแล้วเอ้ยหน่อให้น้องนำโชคกินก่อนสำเร็จให้น้องนำโชคกินก่อนลูกน้องนำโชคกับน้องนำโชคอ่ะเออเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย วันนี้น้องหมาของเราก็ ยังไม่ทันได้กินข้าวกับเพื่อนๆก็หิวข้าวแล้วค่ะ เราก็นั่งทานมะละกอก่อนค่ะเพื่อนๆก็ จะเอาให้น้องหมากินด้วยค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนชมน้องหมา กินผลไม้ก่อนค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงลูก น้องสำเร็จนี่ชอบมากเลยชอบมะละกอมากเลย ไหนล่ะน้องนำโชคไปไหนอะน้องนำโชคไปนู่นแล้ว เอาวันนี้ก็ให้เพื่อนชมแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยชมคลิปต่อไปค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะทานผลไม้สักหน่อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ให้น้องหมากินแล้ว น้องสำเร็จก็ยังอยากกินมะละกออยู่เลยเอาให้น้องสำเร็จก่อนอะ น้องสำเร็จชอบมากเลยมะละกอ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> น้องหมาสลอนเลย แล้วแม่จะได้กินไหมเนี่ยเฮ้ยผลไม้แม่จะได้กินไหมเอา เอา คนละคำก่อน อ้าว ตาน้อย เอาสำเร็จเอาสำเร็จ เก่งมากเลยลูก น้อง นำโชคกับน้องนำโชคนี่ลูกเอาน้องนำโชคนี่เอาลูกเอา โอ้เก่งมากเลยน้องนำโชคเก่งมากเลยล่ะ เร็วเร็วมึงไม่กินเหรอไม่กินน้องพี่สำเร็จกินนะลูกพี่สำเร็จกินนะ เออ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆน้องตาน้อยขึ้นขาแม่แล้ว <laughs> ก็แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกการรับชมของ